สวัสดีค่ะส้มโอโปรโมชั่นฟอร์ดค่ะวันนี้นะคะส้มโอก็มีรถมารีวิวให้ชมอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะก็มาในรุ่นของกระบะสี่ประตูเป็นรุ่น Wildtrak สี่คูณสอง นั่นเองค่ะราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะรถที่อยู่ด้านหลังโอค่ะเรียกได้ว่าแต่งได้โหดมากๆนะคะเป็นชุดเหล็กนั่นเองเนาะแล้วก็ชุดแต่งที่เห็นเนี่ยส้มโอฟรีให้เลยเนาะชิ้นแรกนะคะเป็นตัวกันชนหน้าเหล็กของ Hamer นั่นเองเนาะชิ้นนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นชุดแต่งที่ยอดฮิตเหมือนกันนะคะลูกค้าก็จะเลือกไม่ว่าจะเป็น Hamer หรือ Outlander นะคะลูกค้าก็เลือกมาพร้อมกันเลยสูสีกันเลยชุดแต่งเป็นหน้าเหล็กเหมือนกันไฟก็มีทั้งไฟ standby ไฟเลี้ยวแล้วก็มีไฟตัดหมอกด้วยทั้งสองฝั่งเลยอันนี้ติดตั้งมากับกันชนหน้านะกันชนหน้านะคะเรายังมีการรองรับในเรื่องของเซ็นเซอร์ด้วยนะคะไม่ว่าลูกค้าอยากไปติดตั้งเซ็นเซอร์เพิ่มนะคะรูเซ็นเซอร์เราก็มีให้เนาะแล้วก็ในส่วนของแข้งค่ะด้านล่างนี้นะคะก็จะเป็นแข้งที่ติดตั้งมาพร้อมกับตัวของ Hamer และตรงนี้นะคะสามารถใส่เพิ่มห่วงแดงได้นะคะถ้าลูกค้าอยากได้ก็แจ้งได้เนาะในส่วนของตัวกันชนหน้าเหล็กลูกค้าก็จะได้แบบนี้เลยค่ะดุมากๆนะคะในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะสามารถเลือกแบบได้ส้มโอมีกระจังหน้าให้เลือกเยอะมากๆนะคะแต่ว่ากระจังหน้าตรงนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้ายอดฮิตเหมือนอะไรรู้ไหมคะกระจังหน้านี้เหมือนตัว Stormtrak ค่ะเพราะว่าไฟตรงนี้นะคะสามดวงจะเป็นสเต็ปไฟวิ่งนะคะซึ่งสวยมากๆนะคะเดี๋ยวโอ insert ให้ดูนะกระจังหน้า Ford นะคะสีดำด้านแบบนี้มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดนะส้มโอแถมให้เลยนะคะในส่วนของตัวกระจังหน้าในส่วนของตัวชุดครอบไฟหน้านะคะนี่เราก็ติดตั้งเป็นชุดครอบไฟหน้าสีดำด้านเนาะแล้วก็มาพร้อมกับสกู๊ปค่ะด้านบนฝากระโปรงสกู๊ปฝากระโปรงเราก็จะทำสีให้เรียบร้อยจะเป็นสีดำด้านตัดกับสีเทาดำแล้วก็ม้านะคะเป็นม้าดำนั่นเองสวยไหมคะด้านหน้าด้านหน้าเรียกได้ว่าโหดแล้วมาต่อที่ด้านข้างค่ะในส่วนของซุ้มล้อนะคะอันนี้ก็ติดตั้งเป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วสีดำด้านนั่นเองค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวแม็กและยางคันนี้นะคะเรา up size เป็นแม็กขอบยี่สิบออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่เลยนะจับคู่กันกับยางใหญ่มากซึ่งใส่กับคันไหนก็สวยลงตัวค่ะดุมากหน้ายางอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าศูนย์ ค่ะตัวนี้นะคะเป็นยาง อาร์ ที นะคะ อาร์ ที ของเราจะมีสเปคนี้ด้วยเนาะเป็นสเปค สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าศูนย์ นั่นเองค่ะหรือถ้าจะเป็นอยากได้โหดๆเลยก็จะเป็น mt นะคะก็จะเป็นสเปคเดียวกัน สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าศูนย์ นั่นเองเนาะและในช่วงล่างนะคะส้มโอยังมีการเปลี่ยนปีกนกให้ด้วยนะคะเป็นปีกนกของโยงเนาะเพราะว่าอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการกินหน้ายางนั่นเองค่ะแล้วก็ของแถมมาตรฐานนะคะส้มโอติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วฟิล์มนะเลือกสเปคได้กันศาสตร์ติดตั้งของแท้เลยของศูนย์ด้านบนนะคะที่ลูกค้าเห็นเนี่ยเป็นราวหลังคาตรงรุ่นของตัว Wildtrak เลยนะอันนี้ก็ใช้งานจริงได้เลยค่ะแล้วก็อยากให้ลูกค้ามาดูค่ะเซลล์สรรหามากนะคะสรรหาชุดแต่งมาให้ลูกค้าดูค่ะชุดแต่งยี่ห้อใหม่แบบใหม่เลยนะคะนี่เลยจะเป็นบันไดข้างเหล็กของอามาโดนั่นเองค่ะแล้วก็รุ่นนี้ก็คือรุ่นโลนินนะเป็นบันไดข้างเหล็กแบบนี้เลยค่ะซึ่งสวยมากๆค่ะแล้วก็ในส่วนของ roll bar นะคะเราก็ใช้ของอามาโดเหมือนกันค่ะนี่ ทรงแปลกไหมคะ ทรงสวยเนาะ เป็นตัว roll bar นะคะ ทรงแขนยาวมาถึงด้านหลังเลย roll bar ของเรานะคะ ไม่ได้เจาะกระบะนะ รุ่นใหม่ของเราอะค่ะ มันจะมีรูตรงรุ่นมาอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องไปเจาะกระบะเลย มาพร้อมกับไฟค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ ที่ลูกค้าเห็นเนี่ย จะเป็นไฟสปอตไลท์ เห็นไหมคะ อ่า เดี๋ยวโอจะขึ้น insert ให้ดูนะคะ ว่ามันจะสว่างแบบไหนเนาะ ถ้าลูกค้าอยากได้ก็ต้องแจ้งยี่ห้อนะคะ ว่าอยากได้เป็นรุ่นของ Armado เนาะ ในส่วนของตัวกันชนท้ายค่ะแน่นอน ด้านหน้าเราเป็นเหล็กของ Hamer ใช่ไหมคะ ลูกค้าก็จัดเป็นกันชนท้ายของ Hamer เช่นเดียวกันค่ะ มาพร้อมกับหัวบอลด้วยนะคะ ไฟส่องป้ายทะเบียนมีให้ครบค่ะ รวมถึงนี่เลย ไฟส่องสว่างเวลาถอยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสปอตไลท์เช่นเดียวกัน เราก็ใช้เป็นห่วงพ่นสีดำถ้าลูกค้าอยากได้สีแดงก็แจ้งนะคะ เดิมทีแล้วห่วงพวกนี้จะเป็นสีแดงนั่นเอง ข้อฝาท้ายสมอก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เว้าโลโก้ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เราก็จะมีกล้องถอยนั่นเองค่ะอะคริลิกก็ติดตั้งให้เรียบร้อย ครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าแล้ว ติดตั้งนะคะสติกเกอร์ให้ลูกค้าไปด้วยค่ะคำว่าแรปเตอร์นั่นเองค่ะ ลูกค้าอยากติดตั้งลายไหนก็สามารถแจ้งส้มโอได้นะคะ